5200 5800 ใส่ร่วมกันไม่ได้ ถ้าใส่ได้ต้องเปลี่ยนข้อเปลี่ยนก้าน เปรียบเทียบชุดเสื้อสูบครับ ระหว่าง 5200 ครับตัวนี้ นี่ครับ 5200 เขียน 52 ตอนนี้ 5800 ครับ เขียน 58 ของ ZOMAX ครับ ของ ZOMAX ทั้งคู่เลย ตีนเสื้อแตกต่างกัน แล้วก็ความลึกช่วงชักครับ ช่วงชักต่างกันนิดเดียว ระยะน็อตเท่ากันครับ 60 มิลเท่ากัน ความลึกของ 5200 วัดฝั่งไอเสียก็ 67.4 ความลึก 67.4 ความลึก 5800 ฝั่งไอเสียเหมือนกันก็ 68.2 68.2 ตีนเสื้อฝั่งไอเสีย 5800 8.25 8.25 ฝั่งไอเสีย 5200 9 9 มิล ช่วงชักจะต่างกันประมาณ 1.5 มิลครับ ดูด้วยตาไม่ออกครับ ต้องวัด ช่วงชักความลึกต่างกัน 1.5 มิล ถ้าใส่ 1.5 มิลประมาณไหน 1.5 เนี่ยประมาณนี้กำลังลดลงครับกำลังเครื่องจะลดลง ลูกสูบจะไม่ดันจะไม่ถึงจุดสูงสุด ใส่ร่วมกันไม่ได้ ถ้าใส่ได้ต้องเปลี่ยนข้อเปลี่ยนก้าน เปลี่ยนก้านดีกว่าครับ เปลี่ยนก้านไม่แน่ใจว่าก้านของ 5800 ไปแบบไหน ตัวนี้เป็นก้านของ 5200 นี่ครับก้านของ 5200 หรือว่านิเวศ 588 เดี๋ยวถ้าของ 5800 มาเดี๋ยวจะลองมาทำคลิปอีกทีหนึ่งตัวนี้ของ 5200 นิเวศสวยก้านนิเวศสวยมาก